ครั้นถึงจึงประนดเอ่ยบทบองเอ่ยเข้าไป
องค์สีดาอรไทยอัคเรศ ถอดพระเนตรเห็นนางเบญกาย มากมพักฟุ่มฟายชนละเนตร นึกคลางแคลงมิได้แจ้งเหตุให้สงสัย จึงมีพระราชสวนีตัดถาม ดูก่อนเจ้า เหตุไฉนเล่า มาเฝ้า แต่กันแสง มีธุระสิ่งใด จงบอกไป ให้เราแจ้งอย่าอำพราง ประการหนึ่งนวลนางมีนามใด เป็นลูกเต้ เราใคร เราใครรู้ อย่ามัวแต่โศกา น้ำตาพู เลยนะเจ้า กัลยา
ได้โปรดทรงพระกรุณาเถิดเพคะพระแม่เจ้า หม่อมฉันนี้เล่าชื่อว่าเบญกายเทวี เป็นบุตรีพระยาพิเภกเอกโหรา ที่ตกเข้าไปอยู่ในพระพลาของพระรามภูธร นางตรีชฎาเป็นมารดอนบังเกิดเกต วันนี้ราชกรณียกิจในนิเวศก็เว้นว่าง จึงได้ออกมาเฝ้าพระนางเจ้าเหนือหัว ด้วยตั้งใจ จะขอถวายตัว กับพระแม่เจ้า เพื่อจะได้ยึดพระบารมีไว้ปกเกล้าเจียวละเพคะ
ขอบใจเจ้า นะนางเบญกายกัลยา เจ้าจะมาเป็นข้า สีดา ยามขัดสน กำลังทุกข์กำลังลำบากทั้งยากจนสุดแสนเข็ญ มีแต่ความโศกเศร้า ทุกเช้าเย็นเฝ้ามัวหมอง ด้วยกรรมวิบากต้องพลัดพรากจากผัวละทมทุกข์ ถ้าหากว่า สีดานี้ผาสุกเช่นเก่าก่อน จะรางวัลขวัญเจ้า ให้จงหนัก นี่กำลังหมองกำลังมัวถึงผัวรักเป็นล้นผล ทองสักนิดจะติดตนก็ไม่มี เจ้าจะมา เป็นข้า สีดาเพราที่ยามโศกสัน สีดา ก็ มีแต่ น้ำตานี่แหละที่จะให้เป็นรางวัลนะ เจ้านะ
ได้โปรดเกล้าแด่หม่อมฉันเถิดเพคะพระแม่เจ้า หม่อมฉันมิได้ตั้งใจ จะมาเอา ของรางวัล เพียงแต่ออกพระโอษฐ์โปรดกระหม่อมฉันก็พอแล้ว ขอขอบพระคุณทูลกระหม่อมแก้วผู้จอมนาง ทูลพลางนางก็ลอพิสดูรูปร่างนางสีดา ทั้งพระธรรมรงค์และผู้สาจำได้สิ้นทั้งอินทรีย์ แล้วเทวีก็กราบถวายบังคมลา ออกจากตำหนักนางสีดาอัคคนารี ชม